อาศัยวิชาฟื้นฟูกระดูกขาว กูเออร์ตันที่สร้างร่างกายใหม่ให้ตัวเอง ขณะที่ลุกขึ้นขยับตัว ก็เดินไปทางหัวกะโหลกของนักรบกระดูกขาว ประคองหัวกะโหลกขึ้นมา มองดูเจ้านี่ที่ยังคงพยายามจะกัดตัวเอง กูเออร์ตันก็ยิ้มกว้าง ถึงกับเอาเจ้านี่สวมเข้ากับกระดูกสันหลังของตัวเองโดยตรงทำหน้าที่เป็นหัวของตัวเอง มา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 ท่านปู่จะให้นายดูว่าฉันจะรวยได้อย่างไร เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ตื่นเต้นจนถูมือ อารมณ์ของกูเออร์ตันดีอย่าบอกใคร ถึงแม้ว่าหลังจากสงครามครั้งหนึ่ง ลูกน้องของเขาทั้งหมดจะเสียชีวิต ดูเหมือนจะกลับไปสู่ตอนที่เพิ่งฟื้นคืนชีพ แต่อย่าลืม กูเออร์ตันในตอนนี้แตกต่างจากเดิมแล้ว ในร่างกายของเขายังมีไฟวิญญาณระดับ3อยู่อีกหนึ่งดวง ตราบใดที่กลืนกินสิ่งนี้ได้สำเร็จ กูเออร์ตันอย่างน้อยก็สามารถกลายเป็นทหารโครงกระดูกระดับ2ได้ ถึงตอนนั้นการเกณฑ์โครงกระดูกระดับ1ก็เหมือนเล่นสนุก หลังจากอัปเกรดพวกเขาเป็นระดับ2นำคน180คนไปล้อมฆ่าระดับ3จากนั้นก็กลืนกินไฟวิญญาณระดับ3เพื่ออัปเกรดต่อไป แล้วก็พัฒนาต่อไป ล้อมฆ่าศัตรูระดับสูงกว่าอย่างสมเหตุสมผล ถ้าใช้วิธีการแบบลูกบอลหิมะนี้ต่อไป ความแข็งแกร่งของกูเออร์ตันก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ เพราะคนอื่นอยากจะฝึกฝนผู้เชี่ยวชาญ ยังต้องใช้เวลาหลายสิบหลายร้อยปี และกูเออร์ตันก็แตกต่าง ความแข็งแกร่งของลูกน้องใต้บังคับบัญชาของเขา ไม่ได้ขึ้นอยู่กับพรสวรรค์ของคนเหล่านี้ แต่ขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งของกูเออร์ตัน หากกูเออร์ตันเป็นเทพ ตราบใดที่มีพลังงานเพียงพอ เขาก็สามารถสร้างกองทัพเทพให้คุณ ได้ในเวลาไม่กี่นาที นี่ก็ยังเพื่อความปลอดภัย หากไม่ต้องกังวลเรื่องศูนย์กลางของลูกน้อง เสริมความแข็งแกร่งอย่างไม่สนใจ ภายใต้การมีพลังงานเพียงพอ กูเออร์ตัน ตอนนี้ก็สามารถสร้างเทพให้คุณได้ บนคอมีหัวของศัตรู กูเออร์ตันที่ประกอบขึ้นจากกระดูกต่างๆ เริ่มสังเกตการรอบๆอย่างระมัดระวัง อาจจะเป็นเพราะใกล้แม่น้ำจำนวนทหารโครงกระดูกที่นี่น้อยน่าสงสาร มองไปเห็นเพียง 2-3 ตัวกระจัดกระจาย แต่นี่กลับตรงกับความต้องการของกูเออร์ตัน เพราะตอนนี้สิ่งสำคัญที่สุดของเขาไม่ใช่การเกณฑ์ลูกน้อง แต่คือการเสริมความแข็งแกร่งให้ตัวเอง ในสถานการณ์แบบนี้ ยิ่งมีทหารโครงกระดูกกรอบๆน้อยเท่าไหร่ก็ยิ่งดี หาที่ที่ตัวเองชอบตามใจชอบ กูเออร์ตันขุดหลุม ขุดที่พักออกจากผนังกระดูกโดยตรง จากนั้นก็นอนลงไปอย่างระมัดระวัง และรีบปิดปากหลุม ในพริบตาเดียว ทหารโครงกระดูกกูเออร์ตันที่เพิ่งจะกระโดดโลดเต้น ก็หลอมรวมเข้ากับผนังโดยสิ้นเชิง และการซ่อนตัวของเขาครั้งนี้ ก็เป็นเวลาถึง7 วันเต็ม ใน7 วัน กูเออร์ตั้นใช้พลังของไฟวิญญาณหล่อหลอมกระดูก ชำระล้างวิญญาณ ในที่สุดก็ทะลวงขีดจำกัดของทหารโครงกระดูกระดับหนึ่ง กลายเป็นทหารเลวระดับสองในตำนาน มองดูกระดูกของตัวเองที่เหมือนหยก กูเออร์ตั้นตื่นเต้นอย่าบอกใคร หากไม่ใช่เพราะไม่มีหัว เขาคงต้องน้ำตาไหลคาที่แน่ๆ ไม่ง่ายเลย มาถึงโลกนี้เกือบ4 เดือนแล้ว เขา ในที่สุดก็ไม่ใช่ขยะที่โดนทีเดียวก็แตกแล้ว ตอนนี้กลายเป็น ขยะที่ต้องออกแรงถึงจะแตก ชื่อกูเออร์ตันโฮส สถานะ องครักษ์โครงกระดูกระดับสองระดับต่ำ ทักษะ เวทมนต์วิญญาณระดับหนึ่ง วิชาฟื้นฟูกระดูกขาว เวทมนต์วิญญาณระดับสอง วิชาเสริมความแข็งแกร่งของกระดูกระดับต่ำ ติดตัว บทนำยินดีด้วย คุณได้พัฒนาเป็นมอนสเตอร์ชั้นยอดแล้ว มองดูคุณสมบัติของตัวเอง กูเออร์ตั้นถอนหายใจอย่างหงุดหงิด เวทมนต์ระดับสองที่ได้รับมาไม่ได้เรื่องเลย ถึงแม้ว่าการเสริมความแข็งแกร่งของกระดูกจะเป็นเวทมนต์ติดตัว เพิ่มความสามารถให้ร่างกายอย่างถาวร ความสามารถในการเอาชีวิตรอดก็ถือว่าไม่เลว แต่ไม่ต้องพูดถึงการเปรียบเทียบกับเวทมนต์วิญญาณระดับสองชั้นยอดเลย แม้แต่เวทมนต์วิญญาณระดับหนึ่งชั้นยอด เขาก็สู้ไม่ได้ เช่นในเวทมนต์วิญญาณระดับหนึ่ง วิชาฟื้นคืนชีพโครงกระดูกที่โด่งดัง วิชาหินวิชาพิษ ล้วนเป็นสิ่งที่ทำให้คนขนลุกได้ เมื่อเทียบกับพวกเขา กระดูกระดับต่ำที่กูเออร์ตั้นเรียนรู้ การเสริมความแข็งแกร่งเป็นเพียงขยะ แต่ได้ยินว่าเวทมนต์นี้มีเวอร์ชั่นขั้นสูง เช่นวิชาเสริมความแข็งแกร่งของกระดูกขั้นสูงสุด วิชาเสริมความแข็งแกร่งของกระดูกระดับสูง เช่นกระดูกมรณะในตำนานที่แข็งแกร่งที่สุด นั่นคือกระดูกที่มีความแข็งเทียบเท่ากับร่างกายของเทพเจ้า เป็นความสามารถที่แข็งแกร่งที่สุดของเผ่าโครงกระดูกในตำนาน น่าเสียดาย ไม่ต้องพูดถึงกระดูกมรณะในตำนานเลย แม้แต่วิชาเสริมความแข็งแกร่งของกระดูกระดับสูง ก็มีโครงกระดูกไม่กี่ตัวที่สามารถทำได้ ไม่งั้นก็คงไม่กลายเป็นตำนาน พระพรสวรรค์ด้านเวทมนต์นั้นได้มาแบบสุ่ม คุณไม่ได้รับการอวยพรจากเทพีแห่งโชค จะถูกรางวัลติดต่อกันได้อย่างไร และยังถูกทั้งชุดโดยตรง กูเออร์ตั้นพยักหน้าอย่างพอใจ กระดูกที่ถูกพิชิตโดยวิชาเสริมความแข็งแกร่งของกระดูกระดับต่ำ ความแข็งแกร่งเทียบเท่ากับเหล็กกล้าทำให้ความสามารถในการเอาชีวิตรอดของกูเออร์ตันเพิ่มขึ้นอย่างมาก กูเออร์ตันเชื่อว่าไม่ว่าจะเมื่อไหร่ การมีชีวิตรอดคือสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะบางเรื่อง ไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณจะยิ้มได้สดใสแค่ไหน แต่อยู่ที่ว่าคุณจะยิ้มได้ถึงเมื่อไหร่ คนที่หัวเราะทีหลังถึงจะเป็นผู้ชนะ ประโยคนี้กูเออร์ตันเห็นด้วยอย่างยิ่ง อย่างไรก็ตามตอนนี้เขาเป็นเพียงทหารโครงกระดูก ทหารโครงกระดูกที่ไม่แก่ไม่ตาย เราสู้เขาไม่ได้แต่เราจะบดขยี้เขาจนตายไม่ได้เหรอ เพิ่มการป้องกันซ้อนกัน เราจะสร้างเกราะสุดท้าย และให้ลูกน้องจัดการอีกฝ่ายอย่างโหดเหี้ยม อย่างไรก็ตามระบบก็ไม่ช่วยให้ตัวเองเติบโต และจะหวังให้ตัวเองสู้ทำไม หมาของเขา ในที่สุดก็กลืนกินวิญญาณจนหมด กูเออร์ตันที่ถือไฟวิญญาณเตะกำแพงกระดูกขาว คลานออกมาจากหลุมเล็กๆที่ตัวเองขุด และเมื่อเห็นสถานการณ์ข้างนอกชัดเจน กูเออร์ตันก็หันหลังกลับไปนั่งในหลุมเล็กๆอย่างเงียบๆ หยิบกระดูกที่ถักทอเข้าด้วยกัน ปิดปากหลุมอีกครั้ง เพราะข้างนอกจำนวนทหารโครงกระดูกที่ควรจะน้อยมาก ตอนนี้ไม่รู้ทำไม ถึงกับมีมากจนมองไม่เห็นจุดสิ้นสุด และพวกนี้ยังกำลังต่อสู้กันอยู่ ต่อสู้กันอย่างสุดชีวิต ในจำนวนนั้น ยังมีร่างของทหารโครงกระดูกระดับสองอีกมากมาย นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ กูเออร์ตันที่นั่งอยู่ในหลุมเล็กๆมีสีหน้างุนงง ไม่เคยคาดคิดว่า แค่7 วันสั้นๆเท่านั้นเอง ข้างนอก กลับมีการเปลี่ยนแปลงที่พลิกฟ้าคว่ำแผ่นดินขนาดนี้ นี่มาจากทหารโครงกระดูกกลุ่มไหน เริ่มการอพยพครั้งใหญ่แล้ว มาที่นี่โดยบังเอิญเหรอ หรือว่ามีพ่อมดโครงกระดูกคนไหนบ้า ฟื้นคืนชีพทหารโครงกระดูกอย่างบ้าคลั่ง แต่ถึงอย่างนั้น ก็ไม่น่าจะมีฉากแบบนี้ได้นะ เมื่อกี้แค่กวาดตามอง กูเออร์ตันก็พบว่า ทหารโครงกระดูกข้างนอกเต็มไปหมด อย่างน้อยก็ต้องมีเป็นหมื่นเป็นพัน ถ้าพ่อมดโครงกระดูกเป็นคนฟื้นคืนชีพ งั้นเขาก็ต้องยุ่งอยู่หลายวันโดยไม่กินไม่ดื่มเลยสิ มีปัญหาแน่ๆมีปัญหาแน่นอน กูเออร์ตันที่ซ่อนตัวอยู่ข้างในไม่กล้าออกไป ตอนนี้อยากจะตบหน้าตัวเองสองที พูดให้ถูกคือเขาทำไปแล้ว และลงมืออย่างโหดเหี้ยม ใครบอกว่าหัวข้างบนไม่ใช่ของตัวเองล่ะ หัวของศัตรูตบแล้วไม่เจ็บใจแต่เจ็บมือ ถ้ารู้แบบนี้ก็ไม่น่าจะสิ้นเปลืองขนาดนั้น ดูดซับช้าๆก็ดีแล้ว ถอนหายใจอย่างช่วยไม่ได้ กูเออร์ตันรู้สึกเสียใจเล็กน้อย เหตุผลที่เขาสามารถดูดซับไฟวิญญาณระดับ3ได้อย่างรวดเร็วในฐานะทหารโครงกระดูกระดับหนึ่ง ไม่ใช่เพราะเขามีพรสวรรค์ แต่เป็นเพราะเจ้านี่ดูดซับอย่างเศรษฐีใหม่ ไม่สนใจการบริโภคที่มากเกินไป ไม่สนใจพลังงานที่ล้นออกมา กูเออร์ตันมุ่งแต่ความเร็ว ไม่สนใจเลยว่าจะเสียพลังของไฟวิญญาณหรือไม่ ไม่อย่างนั้นการกลืนกินไฟวิญญาณระดับ3ทั้งหมด เขาจะสามารถเข้าไปสู่ระดับ2ได้อย่างหวุดหวิดได้อย่างไร แม้จะไม่กลายเป็นระดับ2ขั้นสูงสุด ก็ไม่น่าจะอยู่ระดับล่างสุด เดิมทีแผนของกูเออร์ตันคือสละส่วนน้อยเพื่อส่วนใหญ่ รีบหาเงินทุนเริ่มต้นมาเป็นโครงกระดูกระดับ2จากนั้นก็ออกไปเกณฑ์โครงกระดูกระดับ1และเสริมความแข็งแกร่ง เมื่อมีจำนวนเพียงพอ ก็จะนำลูกน้องที่เสริมความแข็งแกร่งแล้ว ไปล่าศัตรูระดับสูง ด้วยวิธีการแบบลูกบอลหิมะนี้ก็จะยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แต่ใครจะไปคาดคิดว่าเมื่อตื่นขึ้นมา ข้างนอกกลับเปลี่ยนไปแล้ว ทหารโครงกระดูกนับหมื่นนับพัน ใครจะไปรู้ว่าจะสร้างโครงกระดูกระดับ2ขึ้นมาได้กี่ตัว หากโชคร้ายสร้างโครงกระดูกระดับ3ขึ้นมา 2-3 ตัว กูเออร์ตันจะไม่แย่เหรอ ในขณะที่กูเออร์ตันกำลังคิดฟุ้งซ่านอยู่ในกำแพงโบราณที่ใช้พรางตัวอยู่ข้างหน้า ก็เกิดเสียงแครกขึ้นมาทันที หอกกระดูกยาวสองเล่มพุ่งทะลุเข้ามา แครกปักอยู่บนเกราะอกของชินอวี เกราะอกที่พังยับเยินและขึ้นสนิมอย่างรุนแรง พลังป้องกันเกือบเป็นศูนย์ แผ่นเหล็กที่ถูกกัดกร่อนอย่างรุนแรงแตกเมื่อสัมผัส ถูกหอกโบราณทะลวงทันที แต่หอกโบราณที่ทรงพลัง การต่อสู้ก็สิ้นสุดลงเพียงเท่านี้ เมื่อชนเข้ากับซี่โครงของกูเออร์ตัน หัวหอกก็หักทันที ไม่ได้เป็นภัยคุกคามต่อกูเออร์ตันแม้แต่น้อย แต่การโจมตีอย่างกระทันหันนี้ ก็ยังทำเอากูเออร์ตันตกใจอะร้องเสียงหลง กูเออร์ตันยื่นมือไปจับหอกกระดูกสองเล่มนี้ ออกแรงทันทีแล้วพุ่งออกจากที่ซ่อน ปีศาจตนใด กล้ามาขุดดินบนหัวไทซุย แขนทั้งสองข้างออกแรงทันที หักหอกที่ไม่แข็งแรงกลางคันโดยตรง กูเออร์ตันถือหอกหักสองเล่มในมือ แทงออกไปโดยไม่ลังเล ได้ยินเพียงเสียง แครก หอกหักที่ตกลงมาอย่างรวดเร็ว ทะลวงหัวศัตรูจากบนลงล่าง ในทันทีก็ฆ่าทหารโครงกระดูกระดับหนึ่งสองตัวนี้ หลังจากจัดการศัตรูแล้วกูเออร์ตันก็โยนศพสองศพทิ้งไป พร้อมกับไม่ลืมที่จะหายใจเข้าอย่างแรง ดูดไฟวิญญาณที่กระจัดกระจายของพวกเขาเข้าสู่ร่างกาย ยังมีใครที่ไม่กลัวตายอีกไหม มาเลย กวาดตามองไปรอบๆ พบว่าทหารโครงกระดูกกรอบๆล้วนเป็นระดับหนึ่ง ความกล้าหาญของกูเออร์ตันก็เพิ่มขึ้นอย่างมาก ถือหอกคู่คำรามเสียงดังทันทีในวินาทีต่อมา จากทุกทิศทาง ทหารโครงกระดูกระดับหนึ่งหลายร้อยนายพุ่งเข้ามาอย่างดุร้ายทำเอากูเออร์ตันขาสั่น รีบหนีกลับเข้าไปในที่ซ่อนที่ตัวเองขุดไว้ โครงกระดูกนับไม่ถ้วนเบียดเสียดกันที่ทางเข้า ไม่มีใครยอมถอย ต่างก็คิดจะเข้ามาฟันกูเออร์ตันสักที ฉากแบบนี้ทำให้กูเออร์ตันได้เปรียบ เมื่อเห็นว่าศัตรูเคลื่อนไหวไม่ได้ เขาก็ยกหอกหักในมือขึ้นทันที ฟูฟูฟูแทงไปหลายทีฆ่าทหารโครงกระดูกจนล้มลงไม่หยุด กระดูกที่ปากถ้ำกองสูงขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่กูเออร์ตันคิดว่าตัวเองเจอที่ที่สามารถใช้บักได้ ฮวงจุ้ยที่ดี กำแพงทั้งสองข้างของเขาก็สั่นสะเทือนทันที จากนั้นก็ได้ยินเสียง ปัง หัวกะโหลกจำนวนมากก็พุ่งทะลุออกมาทำเอากูเออร์ตันเกือบจะโยนอาวุธทิ้ง การรุมเริ่มขึ้น ทหารโครงกระดูกบางส่วนที่ขุดทะลุกำแพงกระดูกขาว บังคับดึงกูเออร์ตันออกมาจากกำแพงหน้าผา จากนั้นก็เริ่มการรุมที่โหดเหี้ยม ตอนแรกกูเออร์ตันกลัวมาก กลัวมาก แต่สู้ไปสู้มา เขาก็พบเรื่องหนึ่ง นั่นก็คือพวกนี้ทำอะไรเขาไม่ได้ ผลของวิชาเสริมความแข็งแกร่งของกระดูกระดับต่ำนั้นชัดเจนมาก ถึงแม้ว่าเมื่อเจอกับดาบหอกที่ทำจากเหล็กกล้า เขาจะดูเหมือนทำอะไรไม่ถูก แต่เมื่อเจอกับอาวุธที่เปราะบาง ที่ทำจากกระดูกเหล่านี้ เขากลับดูเหมือนจะครอบงำอย่างมาก ฟันไม่เข้าทุบไม่ขาด ตีไม่แตกหลังจากถูกล้อมโจมตีหลายสิบครั้ง ในที่สุดกูเออร์ตันก็พบข้อได้เปรียบของตัวเอง อาจจะเมื่อเจอกับมนุษย์ที่ติดอาวุธอย่างดี หรือเมื่อเจอกับวิญญาณระดับเดียวกัน ความสามารถของกูเออร์ตันนี้ดูเหมือนจะไร้ประโยชน์ แต่เมื่อเจอกับพวกอ่อนแอในตอนนี้ นั่นมันคืออาวุธเทพสำหรับรังแกคนอ่อนแอชัดๆ ความกล้าหาญในใจของกูเออร์ตันเพิ่มขึ้นอย่างมาก ถือหอกคู่พุ่งเข้าสู่ฝูงชน อาวุธเปิดกว้าง โจมตีเท่านั้นไม่ป้องกัน มีกลิ่นอายของจูล่งแห่งฉางซาน แต่จูล่งนั้นเข้าออก7 ครั้ง ไม่ได้รับบาดเจ็บ ส่วนกูเออร์ตันกลับคลานไปมาและโดนตีตลอดทาง กูเออร์ตันที่เริ่มบ้าคลั่ง จริงๆแล้วไม่ได้เสียสติไปโดยสิ้นเชิง เขาสังเกตการรอบๆขณะต่อสู้ หากมีทหารโครงกระดูกระดับ2อยู่ ต่อให้ตายเขาก็ไม่ไป เพราะเขากลัวว่าจะสู้ไม่ได้ และในขณะที่ฆ่าทหารโครงกระดูกขยะเหล่านี้ กูเออร์ตันก็พยายามที่จะเกณฑ์พวกเขา ตามหลักแล้ว ตราบใดที่ความสามารถของคุณสูงกว่าอีกฝ่าย และทำให้พวกเขาตกอยู่ในอันตราย ทหารโครงกระดูกประเภทนี้ โดยพื้นฐานแล้วเกณฑ์ได้ทุกตัว เงื่อนไขคือคุณต้องเป็นวิญญาณด้วย สามารถปล่อยคลื่นวิญญาณ ที่พวกเขาสามารถรับรู้ได้ แต่ไม่รู้ทำไมวันนี้ ทหารโครงกระดูกที่นี่กลับโหดเหี้ยมผิดปกติ ไม่ว่ากูเออร์ตันจะเชิญชวนอันตรายอย่างไร พวกนี้ก็ไม่ให้หน้าเลย ท่าทีที่ว่าไม่นายฆ่าฉัน ก็ฉันฆ่านาย วิญญาณที่เกรี้ยวกราด การโจมตีที่วุ่นวาย บวกกับจำนวนที่เพิ่มขึ้นอย่างกระทันหัน ทหารโครงกระดูกเหล่านี้ดูไม่ปกติเลย ในขณะที่กูเออร์ตันกำลังต่อสู้กับทหารโครงกระดูกอย่างสุดชีวิต และพยายามที่จะเกณฑ์พวกเขา ก็มีเสียงขลุ่ยแสบแก้วหูดังมาจากไกลๆ ในวินาทีต่อมาทหารโครงกระดูกที่กำลังต่อสู้อย่างสุดกำลัง ก็หยุดมือทันที หันหน้าไปทางทิศทางที่เสียงดังมาพร้อมกันฉวยโอกาสฟันทหารโครงกระดูก อีกหลายตัวล้มลง อดไม่ได้ที่จะถอนหายใจยาว ตอนนี้เขายืนยันแล้ว ที่นี่ไม่ปกติแน่นอน พร้อมกับการต่อสู้แบบเอาเป็นเอาตายของทหารโครงกระดูกจำนวนของพวกเขาลดลงอย่างรวดเร็ว แต่คุณภาพกลับเพิ่มขึ้นไม่หยุด ตอนนี้ทหารโครงกระดูกที่ล้อมโจมตีกูเออร์ตันหลายตัวได้ถึงระดับสูงสุดแล้ว สามารถทำร้ายกระดูกของกูเออร์ตันได้อย่างแน่นอน หากไม่ใช่เพราะจำนวนของพวกเขาไม่มากเกินไป กูเออร์ตันคงหนีไปแล้ว ฟังเสียงที่คล้ายกับแตรทหารที่ดังมาจากไกลๆ มองดูโครงกระดูกกรอบๆที่นิ่งไม่ไหวติงและไม่บ้าคลั่งอีกต่อไป บนใบหน้าของกูเออร์ตันก็ปรากฏสีหน้างุนงงทันที เขาเข้าใจแล้ว เหตุผลที่ที่นี่ไม่ปกติ จู่ๆก็มีทหารโครงกระดูกมากมายปรากฏขึ้น 9 ใน 10 ส่วนเป็นเพราะมีผู้ยิ่งใหญ่ทำให้ที่นี่กลายเป็นสนามฝึกทหาร เขากำลังสร้างทหารโครงกระดูกคุณภาพสูงอยู่เหรอ เขาต้องการทำอะไร หรือว่าตั้งใจจะเกณฑ์ทหาร เสียงแตรที่ดังกังวานดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพราะสายตาไม่สูงพอ กูเออร์ตันชะเง้อคอมองอยู่นาน ก็ไม่เห็นว่าเกิดอะไรขึ้นไกลๆ หัวกะโหลกที่เขาสวมอยู่น่าจะเห็นแล้ว แต่เจ้านี่เห็นแล้วจะมีประโยชน์อะไร พร้อมกับที่เสียงแตรหยุดลงทันที กูเออร์ตันก็พบว่ารอบๆ ทหารโครงกระดูกที่เพิ่งจะต่อสู้กันจนตาย ก็เริ่มเดินไปในทิศทางเดียวกันทันที ดูเหมือนจะเป็นทิศทางของแตร กูเออร์ตันที่ไม่เข้าใจ ตอนนี้ก็ทำได้เพียงตามฝูงชนไปข้างหน้า ไม่งั้นทุกคนกำลังเดินทางอยู่มีแต่นาย เล่นสวนทาง นั่นไม่ชัดเจนว่ามีปัญหาเหรอ ทหารโครงกระดูกที่เหลืออยู่เกือบพันนาย ถืออาวุธต่างๆเดินเลียบชายฝั่งแม่น้ำ ถ้าจะพูดถึงทหารโครงกระดูกกลุ่มนี้ ก็เป็นแกะอ้วนในระดับเดียวกัน การต่อสู้แบบเอาเป็นเอาตายหลายวันทำให้พลังงานไฟวิญญาณในร่างกายของพวกเขามีมหาศาล และยังไม่ทันได้ย่อย พวกนี้เป็นของบำรุงชั้นดีอย่างแน่นอน ตอนนี้แต่ละตัวเหมือนกระป๋องเนื้อ เปิดหนึ่งกระป๋องกินได้ทั้งวัน และไม่ต้องเสียเงินสักบาท กูเออร์ตันเดินตามขบวนช้าลงเรื่อยๆ จนกระทั่งสุดท้ายก็ย้ายจากตำแหน่งกลาง ไปอยู่ท้ายขบวน เขาตัดสินใจแน่วแน่แล้ว หากสถานการณ์ไม่สู้ดี เขาก็จะวิ่งหนี หรือขุดหลุมฝังตัวเอง สรุปคือทุกอย่างต้องปลอดภัยไว้ก่อน อย่างไรก็ตามเขาก็เป็นโครงกระดูกแล้ว เวลาแบบนี้มีให้เท่าไหร่ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องรีบร้อนเติบโต การเสี่ยงเพื่อความร่ำรวยอะไรแบบนั้น โอกาสแบบนี้ให้คนอื่นไปเถอะ กูเออร์ตันชอบหาความร่ำรวยในความสงบมากกว่า พร้อมกับที่กองทัพใหญ่เดินผ่านปลายหุบเขา ในที่สุดกูเออร์ตันก็รู้ว่า ข้างนอกรอยแยกใต้หน้าผานี้คืออะไร เห็นเพียงนอกหุบเขา กลับเป็นเมือง เมืองที่สร้างขึ้นจากกระดูกสีดำ จริงๆ แล้วการบอกว่าเป็นเมืองก็เกินจริงไปหน่อย มันเหมือนกับป้อมปราการของชาวตะวันตกในยุคกลางมากกว่า กลางหุบเขา แม่น้ำไหลผ่านป้อมปราการออกไปข้างนอก จากนั้นก็แยกออกซ้ายขวา กลายเป็นคูเมืองที่มีน้ำสีดำไหล และข้างหน้าคูเมืองก็ตั้งตระหง่าน คือกำแพงเมืองสูงเกือบ10 เมตร เพราะยืนอยู่ในเมือง กูเออร์ตันสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน ทหารชุดเกราะดำที่ประจำการอยู่บนกำแพงเมือง ในจำนวนนี้ยังมีทหารโครงกระดูกอีกมากมาย อยู่ในกำแพงเมือง ไม่ใช่บ้านเรือนที่วางผังอย่างเป็นระเบียบ แต่เป็นกำแพงเมืองเล็กๆ ที่ล้อมรอบเป็นวงๆ ที่นี่ไม่มีที่อยู่อาศัย ไม่มีชาวบ้าน ที่นี่เป็นป้อมปราการทางทหารโดยสิ้นเชิง กำแพงเมือง7ชั้นจากสูงไปต่ำ ห่างกันกว่า100 เมตร กำแพงเมืองข้างในเตี้ยมาก เมื่อเทียบกับกำแพงเมืองด้านนอกที่สูงถึง10 เมตร กำแพงเมืองด้านในสุดสูงเพียง3 เมตร แต่ภูมิประเทศของมันไม่ธรรมดา เมืองทั้งเมืองเป็นรูปทรงขั้นบันได ข้างในสูงข้างนอกต่ำ ทำให้กำแพงเมืองข้างในถึงแม้จะเตี้ย แต่โดยรวมแล้วสูงกว่ากำแพงเมืองด้านนอกมาก สามารถสร้างสถานการณ์ที่ได้เปรียบในการโจมตีจากที่สูงได้ ไม่ต้องกังวลว่ากำแพงเมืองด้านนอกจะถูกตีแตก ตอนนี้ข้างประตูเมือง กูเออร์ตันที่เดินออกมาจากช่องว่างของหุบเขา พวกเขาอยู่ภายในกำแพงเมืองชั้นในสุดพอดี ที่นี่เป็นที่ที่มีการป้องกันที่เข้มงวดที่สุด และยังเป็นรังของเมืองนี้อีกด้วย แต่ตอนนี้บรรยากาศที่นี่ไม่ดีนัก ผู้บาดเจ็บเต็มไปหมด ทหารโครงกระดูกที่แขนขาขาด ถูกทิ้งไว้ข้างๆอย่างไม่ดี ไม่มีการรักษาใดๆ เพียงแค่รอให้พวกเขาค่อยๆดูดซับกลิ่นอายแห่งความตาย ฟื้นฟูอาการบาดเจ็บด้วยตัวเอง และตรงกลาง ก็มีนักรบชุดเกราะดำจำนวนมากรวมตัวกันอยู่ นักรบเหล่านี้สวมเกราะสีดำ อุปกรณ์ครบครัน เกราะแขนรองเท้าบูท ข้างใต้หมวกกันน็อกและเกราะยังมีกระโปรงรบอีกหนึ่งชั้น เพื่อเสริมการป้องกันจุดสำคัญ อุปกรณ์ที่เหมือนกันขนาดนี้ บวกกับดอกกุหลาบสีเลือด ลายกุหลาบสีเลือดขนาดใหญ่ ทหารเกราะดำและทหารโครงกระดูกเหล่านี้อยู่คนละระดับกันโดยสิ้นเชิง อยู่คนละระดับกันเลย และจนกระทั่งเข้ามาในเมือง กู่เอ้อตั้นถึงได้เห็นชัดเจนว่า ข้างหน้าใครกันแน่ที่เป็นผู้นำทาง ผู้นำทางก็เป็นทหารเกราะดำ หน่วยสิบคนนี้คนหนึ่งถือไตรขนาดใหญ่ หลายคนถือหอกคุ้มกันอยู่รอบๆ คนที่อยู่ข้างหน้าสุด ถือธงสูงกว่า3 เมตร ไม่เพียงแต่มีลายกุหลาบสีเลือด ด้านบนสุดยังแขวนหัวกะโหลกอีกหนึ่งพวง และในหัวก็ยังมีไฟวิญญาณสีเขียวเข้มส่องสว่างอยู่ มองดูไฟวิญญาณที่อยู่เหนือธง กูเอ้อตั้นกลืนน้ำลายอย่างตึงเครียด ไฟวิญญาณระดับ 32 ดวง ไฟวิญญาณระดับ 45 ดวง นี่ฉันมาอยู่ที่ไหนกันแน่ ถึงกับใช้ไฟวิญญาณระดับ 4 เป็นเหยื่อล่อ เพื่อล่อให้พวกโครงกระดูกตามมาอย่างเชื่อฟัง งั้นที่นี่จะต้องแข็งแกร่งขนาดไหน ระดับ 5 หรือระดับ 6 กูเอ้อตั้นจำได้ว่าเขาเคยเห็นในหนังสือ วิญญาณระดับ 6 สามารถเรียกได้ว่าเป็นวิญญาณระดับสูงแล้ว ไม่เพียงแต่สติปัญญาจะไม่ได้กว่ามนุษย์ พลังของเขาก็น่ากลัวเช่นกัน ประกอบกับทหารโครงกระดูกจำนวนมากในเมือง และนักรบเกราะดำ กูเอ้อตั้นคงไม่ได้หลงเข้ามาในดินแดนของเจ้าแห่งวิญญาณ ใช่ไหม ทหารโครงกระดูกจำนวนมาก ยังคงไล่ตามไฟวิญญาณอย่างโง่เขลา เดินเข้าไปในเมืองโดยไม่ลังเล และหลังจากที่พวกเขาทั้งหมดเข้าไปในเมือง ข้างประตูเมืองที่หันหน้าไปทางหุบเขา หัวกะโหลกที่เต็มไปด้วยรอยร้าว ก็ค่อยๆโผล่ออกมาจากมุมทันที ขากรรไกรบนล่างยังคงชนกันอย่างบ้าคลั่ง ดูเหมือนกำลังด่าคน หัวกะโหลกที่โผล่ออกมาหมุนรอบ 365 องศา หลังจากยืนยันว่าสภาพแวดล้อมปลอดภัย กูเอ้อตั้นที่ถือหัวกะโหลกถึงได้โผล่ตัวออกมาดูเหมือนจะปลอดภัยชั่วคราว สังเกตการอย่างระมัดระวัง หลังจากยืนยันว่าทหารที่เฝ้าประตูเมือง ไม่มีทีท่าว่าจะโจมตี กูเอ้อตั้นก็เสียบหัวกะโหลกเข้าที่คออีกครั้ง เดินย่องเข้าไปในเมือง พร้อมกับไม่ลืมที่จะไปทางทหารเกราะดำข้างๆ ใช้ระบบตรวจสอบความสามารถ ชื่อ นักรบดำสถานะวิญญาณระดับ 3 ทักษะระดับกลางเวทมนต์วิญญาณระดับ 1เกราะแห่งความแค้น เวทมนต์วิญญาณระดับ 2หอกแห่งความตาย เวทมนต์วิญญาณระดับ 3ระเบิดตัวเองด้วยพลังแห่งความตาย บทนำนี่คือคนบ้า เขาอาจจะแพ้ แต่คุณก็ไม่ถือว่าชนะ มองดูคุณสมบัติของพี่ชายคนนี้ กูเอ้อตั้นรักษาระยะห่างจากเขาอย่างไม่ให้ใครสังเกต กลับเป็นคนโหดที่ระเบิดตัวเองได้ ยุ่งไม่ได้ยุ่งไม่ได้ เดินย่องไปนั่งยองๆอยู่ข้างหลังสุดของโครงกระดูก พร้อมกับการตรวจสอบ อารมณ์ของกูเออร์ตันก็หนักอึ้งเล็กน้อย ที่นี่ไม่ปกติ ไม่ปกติอย่างมาก นักรบดำคือวิญญาณระดับ3หากต้องการเป็นหนึ่งในนั้น อย่างน้อยต้องมีพลังระดับ3เรื่องนี้ก็ไม่มีอะไรแปลก แต่ที่แปลกคือจำนวนนักรบดำที่นี่มีมากเกินไป กวาดตามองไป ถึงแม้ว่าในเมืองจะยังคงมีทหารโครงกระดูกเป็นส่วนใหญ่ แต่จำนวนนักรบดำก็น่าจะมีประมาณ1,000 คน นักรบดำประเภทนี้ ไม่ชอบการต่อสู้เป็นกลุ่มเล็กๆ เหรอ โดยทั่วไปจะรวมกลุ่มกัน10 กว่าคน ร่วมมือกันล่าเหยื่อทำไมที่นี่ถึงมีนักรบดำเป็นกองทัพ โดยเฉพาะความสามารถของนักรบดำกลุ่มนี้ เวทมนต์ระดับ1ของพวกเขา และเวทมนต์ระดับ2ก็เหมือนกันหมด เล็บแห่งความแค้นที่ใช้กัดกร่อนเกราะ และเปลี่ยนเป็นอุปกรณ์พิเศษ และหอกแห่งความตายที่ปรับปรุงหอก และเพิ่มพลังของมัน ดูการแต่งกายของนักรบดำกลุ่มนี้ ไม่เพียงแต่รูปแบบเกราะจะเหมือนกันหมด บนหน้าอกยังมีลวดลายที่เหมือนกัน และแต่ละคนก็มีหอกสี่เล่มเสียบอยู่ข้างหลัง ในมือยังมีโล่และหอกอีกหนึ่งข้าง นี่คือทหารประจำการที่แท้จริง สามารถรวบรวมนักรบดำจำนวนมากขนาดนี้ได้ และยังทำให้ความสามารถพิเศษของพวกเขาเหมือนกันโดยพื้นฐาน หรือว่าดูเหมือนจะนึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ ในใจกูเออร์ตันก็ตื่นเต้นขึ้นมา ยังไม่ทันที่เขาจะยืนยันการคาดเดาของตัวเอง ทหารโครงกระดูกไกลๆก็เกิดความโกลาหลขึ้นมาทันที จากนั้นก็เห็นเพียงประตูเมืองเปิดออก นักรบดำหลายสิบคนพุ่งออกมา คนที่เดินอยู่ข้างหน้าสุด ก็เป็นคนที่สวมเกราะสีดำเช่นกัน แต่ว่า ข้างหลังมีผ้าคลุมสีเลือด ผลักโครงกระดูกที่เกะกะออกไป2-3ตัว กูเออร์ตันชะเง้อคอมองอยู่ครู่หนึ่ง เมื่อเห็นรูปร่างของผู้มาเยือน และใช้ระบบตรวจสอบคุณสมบัติของเขา กูเออร์ตันตื่นเต้นจนเกือบจะกรีดร้องออกมา คือราชาแห่งนักรบดำ การคาดเดาของเขาถูกต้องจริงๆ ที่นี่มีราชาอยู่ ที่เรียกว่าราชาคือราชาในเผ่าพันธุ์หนึ่ง เช่นราชาแห่งนักรบดำ ราชาแห่งอัศวินสยองขวัญ ราชาแห่งอัศวินไร้หัว ราชาแห่งอสูรกาย ทุกเผ่าพันธุ์วิญญาณล้วนมีผู้ปกครองโดยกำเนิดของตนเอง ยกเว้นทหารโครงกระดูก ราชาของพวกเขาไม่ได้รับฉายาว่าราชา แต่เรียกว่าพ่อมดโครงกระดูก กล่าวคือพวกที่สามารถฟื้นคืนชีพทหารโครงกระดูกได้ พูดถึงตรงนี้ คงจะรู้กันแล้วว่าความสามารถของราชาคืออะไร ใช่แล้วพวกเขาสามารถสร้างเผ่าพันธุ์เดียวกันได้ ชื่อ ราชาแห่งนักรบดำครอนเดอร์ซาร่า สถานะ นักรบดำระดับ 5 ทักษะระดับสูง เวทมนต์วิญญาณระดับ1เกราะแห่งความแค้น เวทมนต์วิญญาณระดับ2หอกแห่งความตาย เวทมนต์วิญญาณระดับ3การฟื้นคืนชีพของนักรบดำ เวทมนต์วิญญาณระดับ4มือดูดวิญญาณ เวทมนต์วิญญาณระดับ5ระเบิดวิญญาณ บทนำราชาแห่งนักรบดำโดยกำเนิด ไม่มีใครสามารถสั่นคลอนตำแหน่งของเขาในหมู่นักรบดำได้ มองดูคุณสมบัติของราชาแห่งนักรบดำ กูเออร์ตันรู้สึกเพียงว่าหัวใจเต้นเร็วอย่างบ้าคลั่ง ผู้ยิ่งใหญ่ผู้ยิ่งใหญ่ที่แท้จริง แตกต่างจากพ่อมดโครงกระดูกที่สามารถฟื้นคืนชีพได้เฉพาะทหารโครงกระดูกระดับหนึ่ง ทหารเลว ท่านผู้นี้สามารถฟื้นคืนชีพนักรบดำได้ ตราบใดที่สร้างศพที่ได้มาตรฐาน และรวบรวมวิญญาณได้เพียงพอ เจ้านี่ก็จะสามารถสร้างนักรบดำขึ้นมาได้ทันที และเวทมนต์ระดับ1และ2ที่เหมือนกัน ก็คือสัญลักษณ์ของนักรบดำที่ถูกฟื้นคืนชีพ